มีความพยายามในการที่จะผลักดันในเรื่องของการปลดล็อกกฎหมายให้นกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะครับกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยนะครับหลังจากที่พบว่ามูลค่าต่อปีนั้นสูงมากนะครับคุณผู้ชมล่าสุดครับมีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้มันมีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนนะครับในขณะเดียวกันก็ยังคงมีความเห็นในมุมหนึ่งที่อาจจะเป็นความกังวลต่อเรื่องของระบบนิเวศและก็นกธรรมชาติด้วยครับ ข้อกังวลหลักของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะครับในการปลดล็อกนกปรอดหัวโขนก็คือหรือว่านกกรงหัวจุกออกไปจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณา3ประเด็นโดยเฉพาะจะป้องกันอย่างไรไม่ให้นกปรอดหัวโขนในธรรมชาติลดลงและไม่ทำให้เกิดการผสมพันธุ์จนพันธุกรรมนกในธรรมชาติอ่อนแอเสี่ยงต่อการลดประชากร ผู้อำนวยการส่วนคุ้มครองสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนความเห็นชอบในหลักการปลดออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง คณะทำงานต้องรวบรวมข้อมูลทางวิชาการทุกด้านเสนอกรรมการพิจารณาโดยเร็วที่สุดครับ
ดูในเรื่องของวิชาการดูเรื่องการกระจายว่าเป็นไงมั่งมีขนาดไหน มาตรการป้องกัน ในพื้นที่อนุรักษ์จะต้องทำยังไงมั่ง แล้วก็ มาตรการปล่อยในนกกรงเนี่ยหลุดไปข้างนอกเนี่ยจะต้องทำยังไงมั่ง ครับซึ่งกำลังอยู่ระหว่างที่คณะทำงานกำลังศึกษากันอยู่ครับ
ใจความหลักก็คือการเพาะเลี้ยงนกปรอดหัวโขนการผสมพันธุ์ข้ามสายไขว้กันไปมาจนได้นกที่เป็นนกสีผิดไปจากธรรมชาติเรียกว่านกด่างนกเผือกหรือว่านกแฟนซีซึ่งในตลาดผู้นิยมเลี้ยงมีราคาสูงหลายเท่าตัวจากนกปรอดหัวโขนสีปกตินะครับแต่กลุ่มนักอนุรักษ์กังวลเรื่องของการสร้างพันธุกรรมยีนด้อยหากหลุดรอดออกไปในธรรมชาติก็จะทำให้นกธรรมชาติเกิดความเสียหายอ่อนแอแล้วก็ลดประชากรนกอันนี้อาจจะเข้าขั้นสูญพันธุ์ไปจากป่าได้เลยนะครับ สมาคมอนุรักษ์และเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยก็ยอมรับว่าไม่สามารถการันตีได้ 100% ว่านกเลี้ยงจะไม่หลุดไปจากกรงแต่ทีมนักวิชาการจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กำลังเดินหน้าศึกษาเรื่องพันธุกรรมนกซึ่งงานวิจัยชุดนี้จะเป็นคำตอบว่าจะเกิดผลกระทบกับนกปรอดหัวโขนในธรรมชาติหรือไม่หากผสมพันธุ์กับนกเลี้ยงโดยเฉพาะนกแฟนซีนกด่างครับ
ตอนนี้เพราะไม่มีใครไปทำวิจัยแบบแท้จริงกันทั้งนั้นเลย แค่มีชุดความเชื่อ ทางกลุ่มอนุรักษ์ก็มีชุดความเชื่ออีกอย่างหนึ่งทางกลุ่มผู้เลี้ยงก็มีความชุดความเชื่ออีกอย่างหนึ่งวันนี้เราถึงบอกว่าแต่ในโครงการวิจัยที่ดำเนินการตอนนี้ดำเนินการไปแล้วนะครับ ดำเนินการไปแล้วนะครับสวทให้งบมาแล้วทางดร.สาระ ผมจำนามสกุลแกไม่ได้แล้วที่อยู่มอที่อาจารย์ที่คัดค้านมาก่อนได้งบตัวนี้ไปทำแล้วนะครับตอนนี้ควบคู่กันไปแล้วแล้วสร้างความมั่นใจในตัวท่านตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายเพราะผมก็ประสานกับตัวท่านอยู่ นะครับว่ามันน่าจะเป็นก็เรียกทิศทางที่ดี
ยังมีข้อมูลที่ฝ่ายอนุรักษ์และนักวิชาการต้องทำงานร่วมกันอีกนะครับก็คือการสำรวจนกปรอดหัวโขนในธรรมชาติซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ภาคใต้ถึงภาคเหนือซึ่งข้อมูลนี้คาดว่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรและมีความสำคัญต่อการพิจารณาอย่างมากครับเพราะว่ายังไม่เคยมีการสำรวจอย่างจริงจังทั้งประเทศนะครับ